ใครที่ชอบบ้านสไตล์รีสอร์ทอบอวลไปด้วยกลิ่นไอของธรรมชาติ แต่อยากให้บ้านหลังนี้อยู่ภายในกรุงเทพใกล้ศูนย์คมนาคมอย่างเช่น บี ที เอส และทางด่วน ใกล้โรงพยาบาลชั้นนำและห้างสรรพสินค้า รวมถึงมีศูนย์ราชการอยู่บริเวณรอบๆ ต้องตามมาดูบ้านหลังนี้เลยค่ะ ที่วรารมย์ พหลโยธินสายไหม
บ้านหลังนี้มีความพิเศษมากมายเลย เริ่มต้นด้วยบ้านหลังใหญ่ที่สุดในโครงการ เป็นหลังมุมใกล้ถนนเมนนะคะ แล้วก็เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรจากป้อมยามเท่านั้นเอง เมย์จะพาไปดูความพิเศษรอบบ้านกันก่อนนะ เริ่มต้นเลยค่ะ ด้วยรั้วเหล็กดัดแบบนี้นำเข้าจากอิตาลีเลยค่ะ รวมจนถึง ตัวรั้วของเมย์เป็นหินจากอินโดนีเซียชื่อหินสุกาบูมินะ มันจะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้บ้านเราลักชูมากขึ้น บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ แปดสิบสองจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมส่วนต่อเติมน่าจะราวๆสักสามร้อยตารางเมตรนะคะ แล้วเราจะมีไฮไลท์อยู่ตรงที่เริ่มต้นเลยก็คือที่ลานจอดรถนี้ค่ะ จอดรถคันใหญ่ๆได้สองคันนะคะ ตัวพื้นเนี่ยทำเป็น cobblestone แยกจอยไว้แล้วไม่มีทรุดนะคะ รวมจนถึงฝาผนังด้านหน้าของเรานะคะทำกรุด้วยอิฐแดงนะคะ อิฐมอญเนาะทำให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เดี๋ยวตามเมย์เข้าไปดูส่วนหน้าบ้านกันค่ะ ส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราเพิ่มระแนงขึ้นมาเนาะ จะทำให้รู้สึกว่ายกระดับมาใกล้เคียงกับตัวบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างของเราเนี่ยใช้อิฐเป็นหินกาบธรรมชาติเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้หน้าบ้านช่วยร่มเงามากขึ้นค่ะ และส่วนนี้นะคะเป็นส่วนข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะมีความร่มรื่นเนาะ เพราะว่าตัวที่ปรับระแนงขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะล้อไปตามตัวบ้านทั้งหมดเลยเนาะ แล้วด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรือนรับรองนะคะ เรือนรับรองเรือนนี้เนี่ยก็มีส่วนเชื่อมจากตัวบ้านนะคะ และบริเวณตรงนี้เนี่ยเราสามารถเป็นมุมพักผ่อนนะคะ แล้วก็ให้ร่มเงาได้ตลอดวันเนาะ หรือว่าช่วงเย็นๆนะคะ เราจะมีปาร์ตี้ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลย เชิญเข้ามาชมภายในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าด้านนอกนะคะกุด้วยอิฐมอญเนาะ ก็ยังล้อเข้ามาในส่วนด้านในนะคะ และตัวพื้นก็เป็นไม้สักทองหน้ากว้างแปดนิ้ว เป็นหน้ากว้างที่ใหญ่มาก แล้วก็บอกเลยไม้สักทองของเจ้าของบ้านนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีตาไม้นะคะ ใช้ไม้เกรด เอ เท่านั้นนะคะ รวมถึงการกรุตัวผนังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราใช้ไม้สักทองทั้งหมดนะคะ ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือความใหญ่อลังการเนาะ เพราะว่าในส่วนนี้นะคะ เจ้าของเนี่ยทุบกำแพงด้านนี้ออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต่อเติมออกมาเป็นเรือนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรือนนี้นะคะ ก็เป็นไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อเติมนะคะ เพราะว่าเราใช้เสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน ไม่ว่าตัวบ้านจะลึก สิบแปด หรือ ยี่สิบเอ็ด เมตรเนี่ยเราตอกลงไปลึกเท่ากันนะคะ แล้วก็เจ้าของเนี่ยใส่ใจถึงการต่อเติมนะคะ ก็มีการขอจากสำนักงานเขต แล้วก็ให้วิศวกรดูแบบได้ด้วยเราทั้งหมดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการจะทรุดเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่มันจะดูโล่งโปร่งสบาย เพราะว่า floor to ceiling ของเรานะคะ สูงถึง สามจุดห้า เมตร แล้วก็เราสามารถมองออกไปรอบกว้างได้เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ตัวกระจกและมุ้งลวดเนี่ยสูงจากพื้นชนเพดานเลย มุมมองของเราก็จะดูโล่งมากขึ้นค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ มันมีสกายไลท์นะ สกายไลท์เนี่ยจะช่วยทำให้บ้านหลังนี้มีแสงธรรมชาติเข้าถึงนะคะ เราก็ประหยัดไฟนะ ไม่ต้องเปิดไฟตอนช่วงกลางวันค่ะ และส่วนนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์น่ารักน่ารักนะคะ ที่เจ้าของบ้านนะ วางไว้ให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ เราอาจจะวางเก้าอี้สัก สองถึงสาม ตัวนะคะ ด้านหลังนะคะก็ทำด้วยไม้สักทั้งหมดนะคะ เป็นไว้เก็บของนะคะ เปิดได้บานสวิงแบบนี้นะคะ เราก็ยังกรุด้วยไม้สักทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวฝ้านะคะ กรุผนังเนาะ แล้วสามารถเดิน walk เข้ามาในส่วนของครัวได้เลยค่ะ ครัวหลังนี้เนี่ยมีสองส่วนนะคะ ก็คือด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของการเตรียมอาหารเบื้องต้นก่อนเนาะ ถ้าเรามีชั้นวางของมีตู้เย็นอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าเต็มกว่านี้นะคะ แล้วส่วนถัดไปก็สำหรับครัวไทยเลยเนาะ ครัวไทยของเราก็ เป็นแบบนี้เลยค่ะ และส่วนนี้นะคะ เมย์อยากให้ดูด้านนอกนะ เพราะด้านนอกนะคะ เขาใช้ interior design นะคะ ดูแลไว้อย่างดี เพราะจริงๆด้านนอกอ่ะ มันจะมีห้องนอนแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านนะ ซึ่งมันจะทำให้บ้านหลังนี้ไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ เวลาเราต่อเติมส่วนนี้ออกมา เขาก็เลยมีดีไซน์เล็กๆน้อยๆ โดยล้อกับส่วนหน้าบ้านก็คือใช้อิฐมอญนะคะ มาก่อให้เก๋ๆแบบนี้รวมจนถึงมีบันไดวนๆนะ เพื่อขึ้นไปดันยังด้านบนเนาะ ที่เป็นลานด้านบนที่เป็นช่องแสงสกายไลท์ของเรานะคะ และเดี๋ยวเมย์จะพาต่อไปเลยค่ะ ไปยังเชื่อมต่อเรือนอาคารหลังเล็กนะคะ ไว้เป็นห้องทำงาน หรือเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะคะ ส่วนนี้เลยค่ะ ห้องนี้มีขนาดที่กำลังพอเหมาะนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย สามารถเข้าออกจากด้านหน้าบ้านก็ได้นะคะสำหรับใครที่จะทำเป็นออฟฟิศนะคะ เราอยู่บริเวณชั้นสองกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนกันนะคะ ข้างบนเนี่ยประกอบไปด้วยสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำนะ แล้วก็มันจะมีโถงโล่งๆตรงนี้นะคะ เป็นมุมพักผ่อนของคนภายในบ้านนะคะ โถงตรงนี้ก็จะวางตัวอยู่โซนหน้าบ้านนะคะ เมย์อยู่ในห้องนอน Master Bedroom นะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยมีขนาดกำลังพอเหมาะนะคะ วางตัวอยู่ในโซนหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเราหันทิศใต้เนาะ ทีนี้เราก็สามารถจัดแจงห้องนอนต่างๆนะคะ ว่าให้วางเตียงไว้ในทิศทางที่เราเหมาะสมได้เลยนะคะ และแถมห้องนี้นะคะ ก็มี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้ว พร้อมห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่หน้าห้องนอนทั้งสองห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่ขนาดพอๆกันนะ แต่ห้องนอนทั้งสองห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำที่มีประตูที่เข้าจากห้องน้ำกับของใครของมันนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ร่วมกันนะ มันเป็นประตู connect กันค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาขึ้นไปดูตรงสกายไลท์ด้านบนนะคะ จริงๆช่องขึ้นเนี่ยมันจะมีขึ้นจากห้องนอน Master Bedroom ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เมย์จะพาขึ้นบันไดวนแบบนี้เลย ตามเมย์มาเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ และตรงจุดนี้ก็คือสกายไลท์ที่เราเห็นจากด้านล่างนะคะ วิวก็สวยแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถเห็นตัวสวนสาธารณะของโครงการได้นะคะ
และนี่คือวรารมย์พหลโยธินสายไหม จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ คือเป็นหลังมุมติดกับถนนเมน และอยู่ห่างจากป้อมรปภเพียงแค่ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้น บ้านหลังนี้เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงสวนสาธารณะในหมู่บ้านค่ะ เนื้อที่ของบ้านหลังนี้คือ แปดสิบสองจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ มีครัวแยกจากตัวบ้านให้กันกลิ่นนะคะ รวมถึงมีห้องน้ำแม่บ้านและห้องนอนแยกจากตัวบ้าน บ้านหลังนี้เพียงแค่ เก้าจุดเก้า ล้าน จากราคา สิบสองจุดห้า ล้าน ใครสนใจติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ